เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ครับ เกมลีกครับ เวสต์แฮม อินเตอร์ไมอามี่ครับ เกมกันแล้วนะครับ ระบัด ให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับไหลมาให้เอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้ ไม่เข้านะ ลามินยามาครับเก็บได้ครับจังหวะนี้ลามินยามาให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับ เลโอเนลเมสซี่ ไม่เข้านะ อันโตนิโอครับ วันนี้อันโตนิโอ เปิดมาจังหวะนี้เข้ามือของเอมิลที่โซเฟียนอัมราบัต กับเลโอเนลเมสซี่ครับ เลโอเนลเมสซี่ให้กับลามินยามาลูกนี้ลามินยามาได้ยิงเรียบร้อยเลยครับลามินยามา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับขึ้นนำเวสต์แฮมยูไนเต็ด จากลามินยามาครับนี่ครับลามินยามา เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อันโตนิโอ โกเดปอแย่งมาครับจังหวะนี้ หลุดแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดหลุดครับจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ สองประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำเวสต์แฮม จากคริสเตียโนโรนัลโดยิงด้วยซ้ายครับ แอสซิสต์ของเลโอเนลเมสซี่ครับ ไหลมางามๆครับ ดูเกมกันต่อเข้าทางเดปอครับ เลโอเนลเมสซี่ เดปอยังเก็บได้เดปอลองลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโรดิโกเดปอครับจังหวะนี้โอ้โห ได้ลองแล้วก็เป็นประตูเลยครับโรดิโกเดปอครับนี่ครับ โรดิโกเดปอครับยิงไกลลูกนี้ครับ
กินขนมปังที่พวกฉันใส่ยาถ่ายเอาไว้
เรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปนะครับ
พวกแกแกล้งฉันทำไมอ่ะ แกล้งที่ไหน คนแบบแกเตือนดีๆไม่มีทางสำนึกหรอก
ยามาอีกแล้วครับโรดิ
แล้วถ้าแกยัง
คริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดยิงเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโด สี่ประตูต่อศูนย์แล้วครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ
ไม่เห็นแก่ตัวอีก
นำห่าง เวสต์แฮมครับสี่ลูกแล้วเนี่ย
แรงแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันขอโทษนะพวกแกนะฉันขอโทษฉันหาหมอ
ยิงด้วยขวานะครับลูกนี้ กูรูดครับ ตัวเนโอครับจังหวะนี้โรดิโกเดปอแย่งมาครับ ทางเลียวเนเมสซี่ครับเลียวเนเมสซี่ให้กับลามินยามาล คริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้
เพื่อนเพื่อนนี่
คืนกลับมาเมสซี่ครับคริสเตียโนโรนัลโด เลียวเนเมสซี่ปั่นลูกนี้ข้ามคานไปนะ เกมกันต่อนะครับเคแมน ปาเกต้าโดนแย่งไปเข้าทางคริสเตียโนโรนัลโดครับลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยครับแฮตทริกครับคริสเตียโนโรนัลโด นี่ครับห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำเวสต์แฮม แฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดครับ
พวกแก
เรียบร้อยเลยเนี่ยนี่
อุ้ยแบตฉันหมดอ่ะ
ตีไข่แตกได้หรือไม่นะ โรดริเกสครับ จังหวะนี้ยังได้ครับเวสต์แฮม เปิดมาจังหวะนี้ครับเข้ามือของ ลีโอเนลเมสซี่ล็อกหลบจังหวะนี้ให้กับลามินยามาล ลามินยามาลครับลามินยามาลจังหวะนี้ครับ เข้าทางลีโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็ได้ฟรีคิกครับลีโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ใบเหลืองครับเคียร์แมน นี่ครับ ลีโอเนลเมสซี่ครับยิงลูกนี้ ปังไว้ได้นะครับโอ้โห ลามินยามาลเปิดมาจังหวะนี้ ติดแล้วก็ฮาคิมิเปิดมาอีกทีครับ แล้วจบเกมครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเอาชนะเวสต์แฮมไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
วิ บังเอิญ
นี่ครับ
นี่พวกแก
คนนี้เลยครับคริสเตียโนโรนัลโด
หรือยังอ่ะ ยังไงยังนะมันจะพอกันเหรอ เอ่อน้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ